ทำ YouTube ครบ หนึ่ง ปี มี หมื่น ซับ ได้รับรายได้เท่าไหร่ อยากทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แต่ไม่มั่นใจ ไม่อยากโชว์หน้า อายกล้อง เขินกล้อง อยากทำ YouTube แต่ไม่มีไอเดีย ทำคลิปอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังค่ะ Hello สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับน้ำหวานช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ วันนี้นะคะหวานจะมาเปิดรายได้โชว์เลยนะคะว่าตั้งแต่ที่หวานเริ่มทำ YouTube มาเนี่ยหวานได้รับรายได้มาเท่าไหร่นะคะ และหวานก็จะมาแชร์ไอเดียในการทำ Content นะคะสำหรับใครที่อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำ Content อะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ทุกคนค่ะถ้าใครได้ติดตามช่อง YouTube ของหวานมาตั้งแต่แรก ๆนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าช่องผู้หญิงแก้มกลมตอนนี้เนี่ยครบ หนึ่ง ปีและมีผู้ติดตามครบ หมื่น Subscribe แล้วค่ะ เย้ ทุกคนค่ะหวานไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะ ช่องนี้เนี่ยมันเริ่มจากที่หวานตั้งใจที่จะแชร์ความรู้ที่หวานมีนะคะ เพราะหวานคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ต้องการหารายได้เสริม เริ่มต้นหวานไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคะ หวานคิดแค่ว่าถ้าคลิปของหวานเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนได้สักหนึ่งคนนะคะ หวานก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาจนครบ หมื่น Subscribe แล้วนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนก็จะอยู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe กันก่อนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าหวานเนี่ยก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการวาดรูปหารายได้เสริม การทำ digital product แล้วก็การทำ Passive income มาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูทุกอาทิตย์เลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะ on วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งมันครบ หนึ่ง ปีพอดีเลยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่หวานจะมาแชร์รายได้ของช่องหวานนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมีช่อง YouTube และยังลังเลอยู่ว่าจะทำช่อง YouTube ของตัวเองดีไหมสำหรับใครที่อยากจะเริ่มทำ YouTube มีช่องเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่ายังไม่มีไอเดียในการทำหวานขอแชร์ไอเดียแบบนี้แล้วกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ ให้ลองสังเกตตัวเองดูก่อนว่า คุณชอบทำอะไร คุณถนัดด้านไหน หรือว่าอะไรที่คุณสามารถทำคลิปได้ซ้ำๆเรื่อยๆ แล้วไม่เบื่อนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณชอบวาดรูปแบบหวานนะคะ คุณก็อาจจะสร้างช่องเกี่ยวกับการวาดรูป ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ skill การวาดรูป สอนวาดรูป หรือว่าถ้าคุณชอบปลูกต้นไม้ คุณก็สามารถสร้างช่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ บอกเทคนิคปลูกต้นนี้จะต้องใส่ปุ๋ยยังไง ใช้ดินอะไร วิธีการปลูกเป็นยังไง และหวานรู้นะคะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แต่ไม่มั่นใจ ไม่อยากโชว์หน้า อายกล้อง เขินกล้อง หวานก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แรก ๆ เนี่ยหวานก็เขินกล้องเหมือนกันนะ อยู่หน้ากล้องเราไม่รู้จะแบบทำท่ายังไงพูดอะไรมือจะต้องเอาไปไว้ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากออกหน้ากล้องนะคะ เราก็สามารถที่จะทำคลิปที่โชว์แค่มือก็ได้นะคะ อย่างเช่นคลิปวาดรูปบางคลิปของหวานนะคะ หวานก็จะตั้งกล้องมุม top แล้วก็ ให้เห็นแค่ iPad และมือของหวานที่วาดรูปนะคะ เราก็สามารถโชว์ skill ในการวาดรูปของเรา แล้วก็เอามาตัดต่อเพื่อทำเป็นคลิปลงในช่อง YouTube ของเราได้ค่ะสำหรับประสบการณ์การทำ YouTube ของหวานที่หวานได้ทำมาครบ หนึ่ง ปีนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่หวานรู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเริ่มทำคลิปนะคะ เราจะต้องคิดก่อนนะว่าคอนเทนต์นั้นๆเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับคนดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าคอนเทนต์ที่คุณอยากจะทำนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ผ่อนคลายนะคะ มันก็จะต้องเป็นคลิปที่สร้างอารมณ์บางอย่าง ถ้าเป็นคลิปที่สนุก มันก็จะต้องสนุกจริงๆ ถ้าเป็นคลิปเล่าเรื่องผี มันก็จะต้องน่ากลัว ถ้าเป็นคลิป how to ให้ความรู้ คนดูก็จะต้องได้ประโยชน์จากคลิปนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มทำคลิปนะคะ หวานก็อยากที่จะให้คุณลองคิดดูก่อนนะคะว่าคนที่เขามาดูเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปของเรา นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถสร้างรายได้เสริมจากการทำ YouTube ได้ค่ะ ข้อ สอง คือความสม่ำเสมอในการลงคลิปนะคะ ช่วยทำให้เขาดันคลิปวิดีโอของเราให้มียอดวิวที่ดีขึ้นนะคะ จากที่หวานได้ไปเรียนมาหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็ไปตามดูช่องต่างๆ ที่เขามี Subscriber และยอดวิวสูง ๆ นะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับความสม่ำเสมอในการลงคลิปมาก ๆ เลยนะคะทุกคน ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานี้เนี่ยช่องของหวานนะคะ ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ หวานจะลงคลิปทุกๆ วันเสาร์เวลา สอง ทุ่มค่ะ การลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันจะช่วยให้ follower หรือว่า subscriber ของเรานะคะ ที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเขารู้นะว่าเราจะลงคลิปทุกวันไหน แล้วก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะรอติดตามดูคลิปของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะมีรายได้จาก YouTube ได้นะคะ เราจะต้องผ่านเกณฑ์การรับรายได้ของ YouTube ก่อนนะคะ โดยเกณฑ์นั้นก็คือเราจะต้องมี หนึ่งพัน Subscriber และการดูของผู้ชมนะคะ ครบ สี่พัน ชั่วโมงก่อนนะคะ เราถึงจะขอเปิดสร้างรายได้ได้นะ ซึ่งช่องของหวานนะคะถึงเกณฑ์การเปิดรายได้ได้เนี่ยเมื่อตอนปลายเดือนจูนนะคะ แล้วก็เริ่มมีรายได้เข้ามาตั้งแต่เดือน July นะคะ และเพิ่งจะครบ หมื่น Subscriber ไปไม่นานนี้เองนะคะ ตอนนี้เนี่ยช่องของหวานมี Subscriber อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ Subscriber นะคะ แล้วก็รายได้รวมตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด ดอลลาร์ค่ะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่ารายได้ของ YouTube เนี่ยแต่ละช่องจะไม่เท่ากันนะคะ ยอดวิวของแต่ละช่องเนี่ยไม่สามารถการันตีรายได้ได้นะคะ ว่ายอดวิวแสนหนึ่งรายได้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยมีคอนเทนต์ไม่เหมือนกันนะคะ ประเภทของโฆษณาที่เข้ามาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน รวมถึงถ้าช่องไหนเป็นคอนเทนต์ที่มีคนดูเป็นต่างชาติ อันนี้เนี่ยเขาก็จะได้รายได้จาก YouTube เยอะกว่าช่องที่มีคนดูเป็นคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบจากยอดวิวและรายได้เนี่ยแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคนอ่ะหลังจากที่เราดูยอดรวมแล้วนะคะลองมาดูยอดแต่ละเดือนกันบ้างนะ เดือนแรกเนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ หวานได้รายได้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะคะ สิงหาคมเป็นรายได้เดือนที่สองนะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดสาม ดอลลาร์ จริงๆเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะเลยเนาะ ได้เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ เดือน September นะคะอยู่ที่ สี่สิบจุดห้าสาม ต่อมาเป็น October นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่หก ส่วนเดือน November นะคะ ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้าแปด ดอลลาร์นะคะ และเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมก็คือเดือนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยวันที่หวานอัดคลิปนะคะ มันยังไม่จบเดือนดีนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่หก ดอลลาร์นะคะ ก็จริงๆแล้วรายได้นะคะ มันก็จะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นทุกเดือนนะคะ มีขยับขึ้นเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เดือนนะ แต่ถ้าดูจากกราฟนะคะ มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเป็นการสะสมยอดวิวไปเรื่อยๆนะคะ หวานเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการทำ YouTube นะคะ รายได้เนี่ยไม่ได้มาจาก YouTube แค่แหล่งเดียวนะคะ เรายังสามารถที่จะไปรับสปอนเซอร์สินค้าต่างๆ แบรนด์ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ หรือว่าการทำ Affiliate ก็สามารถหารายได้เสริมเพิ่มจากการทำ YouTube ได้ด้วยค่ะ ไว้วันหลังหวานจะมาแชร์การหารายได้เสริมจากการทำ YouTube ให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง หรือว่าอยากจะหารายได้เสริมจากการทำ YouTube นะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย